ไปไปช่วยกันเร็ว
เลเซอร์นมมาเหรอเพื่อน
เออเฮ้ยเฮ้ยเอางี้มึงมึงแปลงเป็นหุ่นกุสุมาก่อนนะช่วยช่วยกัน
ไปช่วยกันนะ มึงเนี่ยไม่ยิ้มกับใครเขาเลยนะเดี๋ยวนี้
เออ
จริง
แอคอาร์สมาร์ทด็อก
แค่ประมาณแป๊บเดียวไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเขาไปแล้ว
เออเดี๋ยวเขาไปแล้วทนทนเออ
เฮ้ยดูหน้ามึงมันชอบมันชอบ หน้ามีความสุขมากเลย เอาเอาเอานี่
เดี๋ยวไปหาเครื่องสำอางมาแต่งหน้า
ไปแต่งหน้าแต่งหน้าหน่อยเออ มึงใส่ผิดหรือใส่ถูกเนี่ย
ช่วยช่วยกันช่วยกันเพื่อนช่วยช่วยกัน
โอ้โห เออเออเออมามัดให้มัดให้
วัดผิดแล้ว
เออ มึงแต่งตัวผู้หญิงขึ้นไว้ไง ขึ้นอืดอ่ะ
ไอ้นี่เก่งผู้หญิงขึ้นดีกว่า
นี่ เออ
แต่งผู้หญิงขึ้น
เดี๋ยวพับพับพับให้ เสื้อผ้ามึงเนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยน
เหมือนมาริลีนบอนโร
เออนี่นี่นี่
อันนี้มารินวันโล
กางเกงไปไหนกางเกงไปไหน เออเดี๋ยวกูพับเสื้อ กูพับไปแล้วเก็บไว้ก่อน ใส่เปล่าใส่เปล่า
โอ้ยเดดล็อกด้วยนะเนี่ย
ใส่เหมือนสังกะตังเลย เฮ้ยมึงเอาที่แต่งหน้ามาเร็วเวลาเหลือน้อยแล้ว
โทมัสจุก
โอ้โหแล้วกุสุมาขนเต็มหน้าอกไปเฮ้ย อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เอา
เออ เร็วๆนะ
เพื่อน
เดี๋ยวเข้ามา
มึงปัดหน้าดิมึงปัดหน้า
มันแป้งเย็น
ใช้ไปก่อนเถอะ
แป้งเย็นอะไรเราจะเที่ยงจะตีหนึ่งแล้วมาเย็นแล้ว มันมีเวลาเย็นของมัน
เฮ้ยเร็วๆเว้ย
เร็วๆเดี๋ยวเจ้ามา
มันต้องเย็นดิเพราะว่ามันทเวล
เดี๋ยวพระองค์ท่านมา
พัด มับเขาให้โอ้โห
ทาปากหน่อยทาปากหน่อย เอาแป้งมานี่ทาปากหน่อย
มึงทาเองได้ไหม
ไปเลยไปเลย
ได้ไหม
ปากทำสวยๆปากกระจับปากกระจับ ทำปาก
มึงอย่าทำกระจับนักมวยเท
ทำปากกระจับหน่อยเออมันต้องปากสุมาต้องสวย
แป้งอ่ะมันไม่ค่อยติด
ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยแต่งตัวขึ้นจริงๆว่ะ โอ้โห
มึงผัดเองนะเนี่ย
เออ
อย่ามาบ่น
แต่งตัวขึ้นแต่งตัวขึ้น
ถอนหายใจทำไมวะ
มึงต้องช่วยไงถ้ามึงไม่ช่วยมันตายกันหมดนะเพื่อน
เออ
โจ๊กเกอร์
นั่นนี่
นั่นละ
สมกับเป็นกุสุมา
ฝุ่น
อ่ะแล้วเหลืออะไรอีก
ต้องทำไงบ้าง
ยืนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรมากเลย
เป็นหุ่นไงเขาให้ปั้นหุ่นมึงก็ยืนเป็นหุ่น
กูเป็นคนวางแผนแท้ๆไม่น่าเป็นหุ่นเลย
อะไร
นี่ แป๊บเดียวเขามาปุ๊บไม่ต้องพูดอะไรมากอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวพอเขามาถึงปุ๊บเขาตัดหัวมึงเสร็จก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ได้ได้
แค่นั้นพอ
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยากเย็น
แป๊บแป๊บมึงพูดว่าอะไรพูดใหม่ดิ
ก็มันไม่ฟังวะ
เฮ้ยมันจะไปจำยากจัง
ยืนเป็นหุ่นเฉยๆ
เออ
นะไม่ต้องกระพริบตาไม่ต้องหายใจด้วยเขามาแป๊บเดียวพอตัดหัวมึงเสร็จเขาก็กลับบ้าน
เออ เออแค่นั้นเอง
เสร็จเสร็จงานเราแล้ว
งั้นกูกลับก่อนเลย
ไม่ยาก
เฮ้ย
อยู่ก่อน
กลับเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
กูไม่ให้เขาตัดมึงหรอก
เฮ้ย
เดี๋ยวกูช่วย
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
หุ่นไง
โรยแป้งไงโรยแป้ง
เออ
กูหนาววันแป้งเย็นในเบล
มึงนี่เจ้าอารมณ์นะเดี๋ยวนี้
แล้วหน้าสวยจริงๆเลย
มึงเนี่ย เจ้าอารมณ์
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เนี่ยอะไรดำๆเนี่ยปะให้หมด เนี่ยเนี่ย
เอ อ ต้องถอนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนแป๊บนึง
มายังมายังเร็วๆเข้า
เฮ้ย เหมือนจะมาแล้ว
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เออ ขอได้เช้าหุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ทิ้งกัน
ได้
มาแล้วมาแล้ว
ได้ ได้หมดแหละกูอะ
มาแล้วจ้ามาแล้ว
โอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน
มาแล้วมาแล้ว ยืนสวยๆ
ยิ่งราชายร้อนยอกย้อนยังมีปน
นี่มาดิมาดิ
ปิดปอกหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญ
เดี๋ยวคอยช่วย
โอ้เราจะได้ลองหันมา
ไม่ต้องเต้น
ยิ้มหน่อยสิยิ้มสิยิ้มสิให้รักยิ้มนานนานๆอย่าดุใจดำทำรำคาญฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน
ยิ้มกว่าตลาด
ฉันมีฟ้าเป็นมุ
แจ๋ว
้ งฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือนนกยูงเป็นเพื่อนกลบเกลื่อนให้สุขใจ
หน้าเศร้า
ไม่เชื่ออีกแล้วน้ำใจของพวกมนุษย์
พี่
ยืนยืนยืนจุดจุดฉันเนี่ยร้องไห้จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอ
มึงไม่ต้องเต้น
แล้วเล่าจา
ฟาบาทฟาบาทเต้นหน่อยโยกหน่อย
เมาอย่างงี้กูว่ามีเรื่องแน่ เต้นเหมือนก๊อฟเลย
ฉันมีฟ้าเป็นมุ้งฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือน
มียุงเป็นเพื่อนด้วย
นกยูงเป็นเพื่อนหลบเกลื่อนให้สุขใจไม่เชื่ออีกแล้วน้ำใจของพวกมนุษย์
กูว่าไม่รอดคืนนี้
ที่ยืนชุดจุดฉันนี่ร้องไห้
อย่าเต้นหาเรื่องดิ
จะอยู่กับเธอ จนวันตาย
สามล้าน
ก็ไม่มีใครซื่อเหมือนเธอ แล้วเล่าจา
เฮ้ยเมาไปด้วย
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆโพสท่าหน่อยโพสท่า
เต้นยังไงวะ
เต้นอย่างนี้ไปผับกับกูนะ
โพสท่า
ว่าว่าไปงี้ผับแตกแน่
ครับ
ต้องมีเรื่องจริงๆเชียว
พระองค์ท่านปั้นเสร็จแล้วพระเจ้าค่ะ
อ่ะ
โอ้ยกินเยอะแล้วเนี่ย กินไปกี่ขวดแล้ว
คนที่สี่ละ
โอ้โห
โอ้โห ไส้ขาดแล้วมั้งเนี่ย
เยี่ยวบ้างยังเนี่ย
ยังเลยปล่อยทีเดียว
ขอได้ชาหุ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพุทธเจ้าค่ะ
แล้ว กระเพาะเยี่ยวระเบิดซะมั้ง
หันไปก่อน เออ โอ้โหยังจะได้อีกแล้วเหรอเนี่ย
หันมา ครับ ครับ
จึ๊ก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 
กูรู้
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ว่ามีเรื่องแน่แกไม่รอดไม่รอด
ทำไมเต้นกวนมากเลยเหรอ เอ้ามันดูขัดไปหมดแล้วอ่ะ
ทางโน้น
ทางนี้เหรอ
โอ้โห
จะบ่นทำไมเนี่ย
เออ
ไม่ได้ยังหมดเวลาแล้วสามชั่วโมงแล้ว
โอ้ยเสร็จก่อนสามชั่วโมง
ไหนหุ่นกุสุมา
อยู่ข้างบนพระเจ้าค่ะ
อยู่ทางด้านหลังพุทธเจ้าค่ะ
ปั้นแล้ว
เสร็จแล้วเหรอวะ
ทอดพระเนตรดูความสวย
ไหนพาไปดูหน่อยดิ
ระยะไกลก่อน
โอ้
ว่ามันจะเหมือนแค่ไหน
โพสท่าหน่อยโพสท่า
ถ้าเป็น